มาถ้าใครยกตัวสนใจตัว 4 ตันนะครับผมนี่เจ้าอีเซกิอีกตัวนะครับผมวันนี้ผมมุมมองแคบนิดนึง นะวันนี้พาไปชมอีกรุ่นหนึ่งนะครับตัวนี้ก็เป็นรุ่นที่ขายบ่อยมากนะครับครับกับเจ้าอีเซกินะครับผมตัวนี้เป็นอีเซกินะขนาด 4 ตันนะครับผม3 ตัน 8 ถึง 4 ตันนะครับผมนะตัวนี้โครงสร้างนะครับ นี่ตัวนี้เลยนี่ครับผมพาค่อยๆแพนไปดูนะครับผมมี 2 ตัวนะ นี่ครับความสูงอยู่ที่ 6 เมตรนะครับผมนี่ นะฮะนี่ครับ โอเคนี่หน้าจอนะครับผมหน้าจอตัวนี้จะมีตัว control นะครับแบ่งออกเป็นตามหลักๆนะครับผมนะให้ดูนะฮะ ก็จะมีตัวเครื่องตัวนี้นะครับจะมีเครื่องชนิดของข้าวนะครับนะชนิดของข้าวตัวอุณหภูมินะครับว่าเราความชื้นเท่าไหร่ปริมาณสินค้าและความร้อนที่เราต้องการนะครับผมเราจะมีสามารถนี่นำเข้าข้าวนะครับอบข้าว อบข้าวนะครับโทษทีนำเข้าข้าวนะครับตัวนี้เป็นระบายอากาศตัวนี้อบข้าวนะครับตัวนี้ออกนะครับผมตัวนี้เราจะไปภาษาไทยเป็นคู่มือภาษาไทยให้เลยนะครับมีเครื่องความชื้นอยู่ตรงเครื่องกระเพาะนะครับ นะตัวนี้นะฮะ ก็เทเข้าตรงไหนนะครับตัวนี้เช่นเดิมครับผมตัวนี้จะเป็นเทเข้าอยู่ด้านข้างนะครับ ด้านข้างฝั่งนี้ครับผม แล้วก็พัดลมดูดอากาศจะเป็นพัดลมใหญ่นะทีนี้เรา เข้าใจว่าเกษตรกรที่มีปัญหาตู้อบข้าวเนี่ยครับทำไมถึงอยากได้มีตู้อบข้าวเพราะว่า ตู้อบข้าวสมัยก่อนเราใช้ลานตากข้าวตากตัวไหนก็ได้นะครับฤดูฝนตกเป็นฤดูกาลนะครับผมลานปัจจุบันนะครับผมประชากรประเทศไทยเยอะเพิ่มขึ้นนะครับลานตากข้าวก็ ที่ตากข้าวมีปริมาณน้อยลงนะครับทำให้ มีปัญหาเรื่องตากข้าวแย่งกันตากนะครับผมแล้วก็ เรื่องของการควบคุมคุณภาพข้าวสีข้าวออกมาแล้วไม่ได้ตัวที่สวยเพราะว่าการตากข้าวไม่ดีนะครับวันนี้ตู้อบญี่ปุ่นนะครับมีเทคโนโลยีที่ดีๆราคาย่อมเยานะครับเหมาะสมเคลื่อนย้ายง่ายนะครับผม มีความเสถียรนะครับแล้วก็ด้วยที่ประสบการณ์ที่เรานำขายมาประมาณเกือบ10 ปีแล้วนะฮะเราเข้าใจว่า ระบบของญี่ปุ่นนั้นเสถียรแค่ไหนเรื่องของการ service หรือการซ่อมบำรุงนั้นไม่ต้องกังวลนะครับเรา1ตู้เดิมก็ซ่อมได้นะครับผม2หรือเราอยากจะเปลี่ยนตู้ control ใหม่เป็นตู้ control แบบ หน้าจอสัมผัสนะครับผมเขาเรียกว่าตู้ control ไทยทั้งหมดเลยก็ได้นะครับผม นะมันก็จะแก้ปัญหา เรื่องอะไหล่ต่างๆได้ทั้งหมดนะครับผมไม่ต้องกังวลนะฮะ ประหยัดไฟนะครับใช้เชื้อเพลิงไม่มากนะครับถ้าเทียบกับการใช้แรงงานแล้วน้อยกว่าเยอะนะครับอันนี้ฝากไว้อีกหนึ่งคลิปนะครับกับช่างเบิร์ดนะครับกับเครื่องอบข้าวนะครับผมตัวอบข้าวมีให้เลือกมากมายนะครับ ก็สวัสดีครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์ Subscribe หรือฝากคำถามไว้ด้านล่างได้นะวันนี้ผมช่างเบิร์ดตอบเองทุกคำถามนะครับผมนะ เราดูแลกันอย่างญาตินะครับผมนะ มีขนาดเริ่มต้นแต่1 ตันนะ ขึ้นไปนะครับผมมีหลายตู้เลยนะครับฝากไว้สวัสดีครับ